สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่าย
หนูเด็กหญิงจุลปิยาแก้วอมพรค่ะ และ
หนูเด็กหญิงเพชรชมพูสุขบัวค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่าย
และนวัตกรรมของโรงเรียนเราคืออะไรล่ะ
อยากรู้ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของนวัตกรรมนะ
โอเค ไปกันเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ
สวัสดีค่ะลูก
ขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ
พวกเราอยากทราบว่าทางโรงเรียนเราใช้นวัตกรรมอะไรในการจัดการบริหารจัดการศึกษาคะ
อ๋อทางโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายนะคะก็ได้ใช้นวัตกรรมโคกค่าย Model ในการบริหารการจัดการศึกษาค่ะลูก
ว่าแต่ทำไมถึงใช้นวัตกรรมนี้เหรอคะ
ปัจจุบันของโลกนะคะก็อยู่ในการเปลี่ยนแปลงที่มีการแข่งขันสูงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะคะเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองทางด้านสื่อเทคโนโลยีต่างๆก็ทำให้เกิดปัญหาทางด้านค่านิยมนะคะในการในวิถีชีวิตแล้วก็คนในสังคมเนี่ยซึ่งส่งผลกระทบกับตัวของนักเรียนเองใช่ไหมคะแล้วก็เยาวชนตั้งแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาเรื่องยาเสพติดใช่ไหมคะ แล้วก็อาชญากรรมหรือการตั้งครรภ์ก่อนวัยวัยอันควรเนี่ยนะคะก็เป็นปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้ลูกลูกของของของเราเนี่ยหลงผิดเพลิดเพลินไปในกระแสค่านิยมแล้วก็ละทิ้งคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาแล้วก็ศาสนาที่ลูกนับถือด้วยนะคะทำให้เราเป็นคนที่ขาดคุณธรรมยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะมีแนวโน้มในการดำเนินชีวิตที่ผิดนะคะแล้วก็อาจจะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยด้วยวิธีการที่ผิดจนสุดท้ายแล้วก็อาจจะทำให้พวกเราไปพึ่งพายาเสพติดส่งผลให้เกิดปัญหาทางสังคมใช่ไหมคะทีนี้โรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายก็ได้ดำเนินการคิดนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาจุดนี้นะคะชื่อนวัตกรรมก็คือนวัตกรรมโคกค่าย Model วิถีพุทธเสริมธรรมนำปัญญาเพื่ออะไรคะเพื่อพัฒนาจิตใจและปลูกฝังจริยธรรมคุณธรรมศีลธรรมให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนที่ดีมีทักษะในการดำเนินชีวิตสามารถนำนำพลังตรงนี้นะคะมาพัฒนาให้รู้เท่าทันกับความเจริญและความเสื่อมนะคะแล้วลูกๆของผอ.ก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีให้กับตนเองนะคะซึ่งหัวใจสำคัญในนวัตกรรมนี้ก็คือการสร้างนักเรียนของคุณครูผอ.ให้เป็นคนดีเป็นคนเก่งและเป็นคนที่มีความสุขในการดำเนินชีวิตค่ะ
แสดงว่าวัตถุประสงค์ของนวัตกรรมนี้คือมุ่งพัฒนาผู้เรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูก สำหรับกรอบแนวคิดในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนวิถีพุทธเสริมธรรมนำปัญญานะคะ ก็ได้แนวทางมาดำเนินการโดยตามโรงเรียนวิถีพุทธ ห้า องค์ประกอบด้วยกันนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือองค์ประกอบทางด้านกายภาพ องค์ประกอบที่สองคือองค์ประกอบทางด้านการเรียนการสอน องค์ประกอบที่สามก็คือองค์ประกอบทางด้านส่งเสริมวิถีพุทธ องค์ประกอบที่สี่เป็นองค์ประกอบทางด้านพฤติกรรมของครู องค์ประกอบที่ห้าก็คือองค์ประกอบทางด้านกิจกรรมประจำวันพระ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนะคะ ก็ได้เสริมในนวัตกรรมสามสอด้วยกัน สอแรกเหมือนที่พวกเราเคยปฏิบัติกัน สอที่หนึ่งคือสอ
สวดมนต์
สอสวดมนต์ค่ะ
สอสวดมนต์ค่ะ
ใช่ สอที่สองคือสออะไรคะ
สอสดับธรรมค่ะ
สดับสครับ
สอที่สามก็คือ
สอสมาธิค่ะ
สมาธิค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วผอวางแผนการดำเนินงานยังไงคะ
กระบวนการบริหารและขับเคลื่อนโรงเรียนวิถีพุทธเสริมธรรมนำปัญญา ภายใต้ Kokkay Model หลักการบริหารจัดการสู่นวัตกรรม น้อมนำเอาพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ สร้างพื้นฐานการศึกษาสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พร้อมทั้งดำเนินการตามนโยบายยุทธศาสตร์จุดเน้นของสังกัดและจังหวัด กำหนดวัตถุประสงค์ของโรงเรียนคุณธรรม นำความรู้สู่ผลสัมฤทธิ์ ได้รับการสนับสนุนความพร้อมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมสนับสนุน ศึกษาสภาพบริบทและความต้องการของนักเรียนชุมชนที่เกี่ยวข้อง วางเป้าหมายความต้องการที่คณะครูและกรรมการร่วมกันกำหนด การขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรมในรูปแบบ Kokkay Model ประกอบไปด้วยดังนี้ K คาย นักเรียนเป็นศูนย์กลาง O Open เปิดใจและเปิดโอกาส K Knowledge ครูเป็นนักจัดการเรียนรู้ K Keep Working ตั้งใจ A Act Advance ทำให้เห็นเข้าถึง Y Yes ความรู้ตรงตามเป้าหมาย จากการบริหารขับเคลื่อน การจัดการโรงเรียนคุณธรรมภายใต้ Kokkay Model จะส่งผลให้เกิด ดี หนึ่ง โอกาสทางการศึกษา ดี สอง คุณภาพการศึกษา ดี สาม ประสิทธิผลขององค์กร
ผอคะ นวัตกรรมนี้ส่งผลต่อผู้เรียน ครู ผู้บริหาร และชุมชนอย่างไรบ้างเหรอคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพอจะอธิบายให้ฟังนะคะ
ผลการขับเคลื่อนโรงเรียนวิถีพุทธ เสริมธรรมนำปัญญาภายใต้ Kokkay Model ส่งผลต่อนักเรียนดังนี้ นักเรียนทุกคนมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และปฏิบัติหน้าที่ในห้าห้องชีวิต ได้อย่างถูกต้องและมีความสุข มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ และสามารถปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว นำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างดี เก่ง และมีความสุข มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และสามารถปฏิบัติศาสนาและศาสนกิจเบื้องต้นได้อย่างถูกต้อง มีจิตสำนึกในการรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูเป็นต้นแบบที่ดี แก่นักเรียนในทุกมิติ โดยได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอก ปรากฏรางวัลดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการในสถานศึกษาเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ครู บุคลากร ชุมชน และนักเรียน จนได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติทั้งในต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอก ชุมชนและภาคีเครือข่าย ยอมรับและไว้วางใจในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้าน Kokkay ส่งผลให้สถานศึกษามีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ สรุปองค์ความรู้และปัญหาที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม Kokkay Model ในระหว่างการดำเนินงาน เนื่องจากโรงเรียนเป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนหลายช่วงวัย นักเรียนมัธยมมีพฤติกรรมอยากรู้อยากลอง และเลียนแบบ โดยเฉพาะปัญหาบุหรี่ที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียน ส่งผลต่อกระบวนการสู่เป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย ครู เพื่อแก้ปัญหาให้ปัญหาบุหรี่หมดไป โดยการใช้โครงการสถานศึกษา ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อมาดำเนินการแก้ปัญหาดังกล่าว การขยายผลและเผยแพร่ผลการพัฒนาสู่เพื่อนร่วมวิชาชีพในรูปแบบแหล่งเรียนรู้ หนึ่ง ด้านวิถีพุทธเสริมธรรมนำปัญญา ประกอบด้วยกิจกรรม ค่ายเสริมธรรมนำปัญญา ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมประจำวันพระและวันสำคัญทางศาสนา ส่งเสริมเข้าประกวดสวดมนต์ทำนองสรภัญญะ มารยาทไทย ภาพยนตร์สั้นด้านคุณธรรม ส่งเสริมนักเรียนเข้ารับคัดเลือกด้านคุณธรรมจริยธรรม ในรางวัลยุวชนคุณธรรม ส่งนักเรียนเข้าคัดเลือกรางวัลเด็กที่มีความประพฤติดี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง ด้านเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนส่งเสริมทักษะอาชีพเน้นการปฏิบัติจริง จนเกิดทักษะทางด้านอาชีพ โดยมีหลักสูตรท้องถิ่นรองรับในการจัดกิจกรรมดังนี้ โรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่าย ได้รับการสนับสนุนจากทุนจากบริษัท ซี พี ออ Connect เพื่อดำเนินการโครงการต้นกล้าพารวย เป็นการเพาะพันธุ์กล้าไม้ โครงการรากดินสู่ดาว โครงการเลี้ยงไก่ไข่ และได้รับงบประมาณจากธนาคารออมสิน ดำเนินโครงการเพาะพันธุ์เห็ด โครงการเลี้ยงปลาดุก โครงการปลูกผักท้องถิ่นปลอดสารพิษ เพื่อนำสู่โครงการอาหารกลางวัน การเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ จัดทำประชาสัมพันธ์สารสนเทศ ทางช่องทางไลน์ต่างๆ เว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊กโรงเรียน หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น สถานีโทรทัศน์วิทยุท้องถิ่น ทางช่อง ติ๊กต็อก พุธเช้าข่าวสพฐเป็นต้น
โอ้โห ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโรงเรียนของเรามีกิจกรรมเกี่ยวกับโรงเรียนวิถีพุทธและการเสริมทักษะอาชีพให้แก่นักเรียนได้เยอะขนาดนี้
ใช่ก็เพราะโรงเรียนเราใช้นวัตกรรม Kokkay Model ไง
วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกค่ายเยอะเลย งั้นพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ และอย่าลืมติดตามผลงานชิ้นต่อไปของโรงเรียนเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ